สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูฝ้ายนะคะในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราสุดท้ายก็คือมาตราแม่กดนั่นเองค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทายคำปริศนากันค่ะ คำแรกเลยนะคะ วันนี้มีสิบคำเลยนะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันคิดนะ ครูก็บอกไปแล้วว่าเป็นมาตราแม่กดนะคะ อ่าคำแรกนะคะ การที่เราใช้ดินสอหรือสี นะคะ อ่า กับกระดาษ ในวิชาศิลปะ แปลว่าเรากำลังทำอะไรคะ อาจจะใช้ดินสอก็ได้ หรือจะใช้สี เขียนลงไปบนกระดาษแบบนี้เราเรียกว่าอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะ วาดนั่นเอง วาด วออาดอ วาด ต่อไปค่ะ เป็นการทำให้เรียบ เป็นการทำให้เรียบ โดยใช้ความร้อนนะคะ ความร้อน อ่า อย่างเช่นเสื้อผ้าเรายับ เราต้องทำอย่างไงคะ เก่งมากค่ะ รีดนั่นเองค่ะ รออีดอ รีด ต่อไปค่ะ บุคคลนะคะที่เป็นพี่น้องกัน มีหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเลย เกิดวันเดียวกัน เราเรียกเขาว่าอะไรคะ เรียกว่า เก่งมากค่ะ แฝด ฝอ แอ ดอ แฝด ต่อไปค่ะ เออ เป็นของมีคมนะคะ อยู่ในครัวนะคะ ใช้หั่นให้เนื้อสัตว์ หรือหั่นเนื้อผักให้มันแยกออกจากกัน คืออะไรคะ บอกคุณครูขาง่ายมากค่ะ เขาคือ มีด มออีดอ มีด ต่อไปค่ะ การใช้กรรไกรนะคะ แยก ของสิ่งนั้นออกเป็น ชิ้นนะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย มีคนบอกคุณครูขาง่ายมากเลย เราใช้กรรไกรเพื่ออะไรคะ อ่า ตัดนั่นเองค่ะ ตอ อะ ดอ ตัด ต่อไปค่ะ การทำอาหารโดยใช้น้ำมันเยอะๆนะคะ เรียกว่าอะไร มีคนบอกว่า อ๋อ ผัดค่ะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าผัดเราใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อย แต่การใช้น้ำมันเยอะๆเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ อ่า เด็กๆชอบนะคะ ของทอดนั่นเองค่ะ ทออดอทอดนะคะ ต่อไปค่ะ เอ่อ ดวงอาทิตย์นะคะ เอ่อ เขาให้พลังงานความร้อนออกมาถูกไหมคะ เป็นอะไรคะ เออ ความร้อนถึงมาถึงยังพื้นโลกเรา ทำให้ผ้าแห้ง ทำให้ เอ่อ ต้นไม้ได้สังเคราะห์แสง ดวงอาทิตย์ให้อะไรเรามาคะ อ่า เรียกว่าแดดนั่นเองค่ะ ดอ แอ ดอ แดด ต่อไปค่ะ เป็นภาชนะ ไว้ใส่เครื่องดื่ม ไม่ใช่แก้ว มีฝาปิดค่ะ อาจจะทำจากพลาสติกก็ได้ หรือทำจากแก้วก็ได้ เรียกว่าอะไรคะ อ่า ขวดนั่นเองค่ะ ขอ อัว ดอ ขวด ต่อไปค่ะ การทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต นอกจากแสงแดดแล้วเราจะต้องช่วยทำอย่างไรด้วยคะ อ่า อะไรคะ รดน้ำนั่นเองค่ะ รดน้ำ ต่อนะคะ คำสุดท้าย ศาสนสถานของชาวพุทธนะคะ ของชาวพุทธ ชาวพุทธจะไปไหนคะ เวลาต้องการทำบุญ ไปเวียนเทียนไปไหนเอ่ย อ่า ไปที่วัดนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ จากคำที่เห็น รู้ใช่ไหมคะว่าเออใช้มาตราอะไรคะ อ่า มาตราแม่กดนั่นเองค่ะ สังเกตทุกคำนะคะ ลงท้ายด้วยอะไรคะ เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วยอะไรคะ อ่า ลงท้ายด้วยดอเด็กเป็นตัวสะกดจึงบอกได้ว่าเป็นมาตราแม่กดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ มาตราที่เราจะเรียนคือมาตราแม่กดคือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอสั้นๆให้นักเรียนดูนะคะ ประมาณ ห้าหก นาทีนะคะ ลองไปดูซิว่ามาตราแม่กดมีเพียงดอเด็กตัวเดียวจริงหรือเปล่านะคะอ่าเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ
น้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องเกี่ยวกับมาตราแม่กดมาฝากน้องๆด้วยนะครับ เอ๊ะ น้องๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เดี๋ยวเราลองตามไปดูเสียงที่ได้ยินพร้อมๆกันดีกว่าครับ ว่าเป็นเสียงอะไร แจว แจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อสับปะรด แจวเรือไปซื้อสับปะรดชื่อใครใช้เสียงดอสะกดลุกขึ้นมาแจว อ๋อ เพื่อนๆของเรากำลังร้องเพลงเล่นกันอย่างสนุกสนาน เดี๋ยวเราลองร้องตามพร้อมๆกันนะครับ แจว แจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อสับปะรด แจวเรือไปซื้อสับปะรด ชื่อใครใช้เสียงดอสะกดลุกขึ้นมาแจว จากที่อ่านไปตรงท่อนที่ว่าชื่อใครใช้เสียงดอสะกด ลุกขึ้นมาแจว น้องๆลองทายดูสิครับว่าหมายถึงมาตราใด คำตอบก็คือมาตราแม่กดนั่นเองครับ มาตราแม่กดคือคำที่ดอเด็กเป็นตัวสะกดและคำที่มีเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดมีทั้งหมดสิบแปดตัว ได้แก่คำที่มีตัวสะกดเป็นพยัญชนะต่อไปนี้คือ จอจาน ชอช้าง ชอเชอ ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอฐาน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กดกันนะครับ เริ่มจากคำว่าบาท เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กดเพราะคำว่าบาทมีดอเด็กเป็นตัวสะกด ต่อไปคือคำว่าตำรวจเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กดเพราะมีจอจานเป็นตัวสะกด ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพมงกุฎ น้องลองตอบสิครับว่าคำว่ามงกุฎเป็นคำในมาตราแม่กดหรือไม่ มาดูกันนะครับว่าตอบถูกหรือเปล่าคำว่ามงกุฎเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กดครับเพราะคำว่ามงกุฎมีตอปะตักเป็นตัวสะกด คราวนี้เรามาดูคำในมาตราแม่กดที่สะกดด้วยพยัญชนะที่เหลือกันนะครับเริ่มจากชอช้างสะกดเช่นคำว่าพืช ทอฐานสะกดเช่นคำว่าอิฐ ทอมณโฑสะกดเช่นคำว่าครุฑ ตอเต่าสะกดเช่นคำว่าสัตว์ ทอถุงสะกดเช่นคำว่ารถ ทอทหารสะกดเช่นแพทย์ ทอธงสะกดเช่นคำว่าโกรธ สอศาลาสะกดเช่นคำว่าประเทศ สอเสือสะกดเช่นคำว่าโอรส รู้จักมาตรากฎแล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกสนุกกันไปแล้วเรามาทบทวนมาตราแม่กดกันนะครับ มาตราแม่กดคือคำที่ดอเด็กเป็นตัวสะกดและคำที่มีเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดมีทั้งหมดสิบแปดตัวได้แก่คำที่มีตัวสะกดเป็นพยัญชนะต่อไปนี้คือ จอจาน ชอช้าง ชอเชอ ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอฐาน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ รู้จักมาตรากฎแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บ้างคะเด็กๆหลังจากที่ดูไป เข้าใจมากขึ้นไหมคะอ่ามาตราแม่กดไม่ได้มีเพียงดอเด็กนะคะยังมีอีกหลายตัวเลยนะคะอ่ามาดูค่ะเดี๋ยวครูยกคำยกตัวอย่างคำมาให้นะคะอ่าแม่กดที่ใช้จอจานมีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูนะคะตัวสีแดงคือตัวสะกดนะคะครูทำให้เห็นคำได้ชัดขึ้นนะคะมาสะกดคำนี้กันค่ะ ออำอำนออาจอนาดอำนาจ อ่านตามเลยนะคะออิจออิดชออาฉาอิจฉา เห็นไหมคะจอจานอยู่ตรงคำว่าอิดนะคะ ต่อไปค่ะตออำตำรออัวจอรวดตำรวจ อ่าสามคำนี้ก็ใช้จอจานถามว่ามีคำอื่นอีกไหมคะมีอีกเยอะแยะเลยค่ะแต่อันนี้เป็นการยกตัวอย่างสั้นๆพอนะคะนักเรียนอ่านเยอะขึ้นนักเรียนก็จะเห็นคำต่างๆมากขึ้นนะคะต่อไปค่ะคำที่ใช้ชอช้างเป็นตัวสะกดนะคะมาตราแม่กด บออัวชอบวช บวชก็คืออะไรคะอ่าบวชก็คือเตรียมตัวเป็นพระนะคะอ่ารู้จักพระใช่ไหมคะก็จะโกนผมนะคะ อ่า นักบวชก็จะมีหลายศาสนานะคะหรือบวชอันนี้จะเป็นกล้วยบวชชีก็ได้ค่ะเขียนคำว่าบวชแบบนี้ต่อไปค่ะพออือชอพืช พืชก็คืออะไรคะ สิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะที่เกิดขึ้นจากอะไรคะอ่าเมล็ดโตขึ้นมามีลำต้น นะคะ มีอะไรคะมีลำต้นมีใบนะคะ ออกดอกออกผลนะคะพืชนะคะนี่คือพืช พืชใช้ชอช้างสะกดนะคะต่อไปค่ะใช้ซอโซ่ ก็เป็นคำภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศนะคะคำนี้ค่ะ กอาซอกาดไม่ตีก๊าซก๊าซนะคะ อืมก๊าซต่อไปค่ะอันนี้ใช้ดอชดานะคะกโอดอกด กฎนี้เป็นกฎในห้องเรียนกฎหมายก็ได้นะคะต่อไปค่ะตอปะตัก นะคะปรอาปลากโอตอกดปรากฏ ปรากฏก็คือเออเหมือนนางฟ้านะคะปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้า อะไรคะต่อหน้าสัตว์สัตว์ทั้งหลายในป่าอย่างเงี้ยค่ะปรากฏคือปิ้งออกมานั่นเองปรากฏนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำที่ใช้ถอฐานนะคะเป็นตัวสะกดออีถออิด ก้อนอิฐนะคะที่ปูพื้นนะคะออูถออูฐ อ่ะตัวอูฐนะคะที่เดินอยู่กลางทะเลทรายต่อไปค่ะตัวทอค่ะทอมนโทค่ะคอรออุทอครุฑ อ่ะครุฑเป็นยังไงนะคะครุฑจะอยู่ที่หน้าจดหมายนะคะเออแสดงถึง ข้อความราชการอย่างนี้เป็นต้นแต่จริงครุฑนะคะก็เป็นสัตว์ในวรรณคดีนะคะเดี๋ยวเมื่อนักเรียนได้ โตขึ้นได้เรียนนะคะก็จะรู้จักตัวครุฑนะคะอ่ะต่อไปค่ะทอผู้เฒ่า นะคะพออะ ทอพัด นออานาไม่ได้อ่านว่าพัฒนานะคะอ่านว่าพัฒนานะคะพัฒนาคือทำให้ดีขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะตอเต่าค่ะมอเอตอเมตตออาตาเมตตา ต่อไปค่ะชออีชีวออีตอวิทชีวิต ต่อไปนะคะตัวถอถุงนะคะ รอโอถอรถ อ่ารถไฟรถเก๋งเอ่อ รถอะไรได้อีกคะรถตักดินรถทุกอย่าง เขียนแบบนี้ค่ะใช้ถอถุงนะคะรอโอถอรถ ต่อไปค่ะ ปรอาถอปราด นะคะ ถะนะคะถอเสียงสูงนะคะไปต่อกับคำว่านออานาอ่านเป็นปรารถนาเห็นไหมคะถอนะคะถอนำนะคะอ่าที่จริงคำนี้ก็อันนี้ไม่ใช่อ่านว่าปรารถนานะคะปรารถนา อ่า คำจะยากขึ้นนะคะอันนี้ครูเอามาให้นักเรียนเห็นคำจะรู้จักคำที่ใช้ถอถุงเป็นตัวสะกดนะคะ ปรารถนา ต่อไปค่ะ ตัวทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะอ่าปรอาปราสออาทอศาสตร์ปราศาสตร์ รู้จักปราสาทไหมคะอ่าปราสาทก็คือของเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะที่อยู่นะคะ ต่อไปค่ะบอาทอบาท อ่า เงินหนึ่งบาทสองบาทสามบาทนะคะเขียนแบบนี้นะคะบาทต่อไปค่ะใช้ทอทงเป็นตัวสะกดนะคะ ออาอาวอุทอวุธอาวุธ พออุทอพุธ อ่าวันพุธเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะสอศาลาค่ะออาอากอาสอกาศอากาศ ทอโอโทรอะระทออะสอทัศโทรทัศน์ อ่าระนี่ออกเสียงแค่กึ่งเดียวนะคะก็จะเลยไม่เห็นสระอะนะคะโทรทัศน์ ต่อไปก็ทออิสอทิศ ทิศเหนือทิศใต้นะคะทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกอะไรอย่างนี้นะคะทิศนะคะทิศทางสะกดแบบนี้ค่ะสสลาต่อไปค่ะสอฤาษีก็รออะกระดออาสอดาดกระดาษ สอเอสอเศษ เศษนี่ก็คือเออตัดกระดาษออกมากลายเป็นเศษชิ้นเล็กๆนะคะเศษต่อไปค่ะสอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ สออะสะวออะสอวัดดออีดีสวัสดี สะออกแค่กึ่งเสียงนะคะเวลาบอกนักเรียนทำความเคารพสวัสดีจะพูดว่าสวัสดีไม่ได้นะคะต้องพูดว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะคะออกเสียงสะข้างหน้านะคะเพียงกึ่งเสียงนะคะสวัสดี ต่อไปค่ะรอโอสอรส รสนี้หมายถึงรสชาติ รสเค็มรสหวาน รสเปรี้ยวอย่างนี้นะคะเป็นรสชาติแต่ถ้ารสที่เป็นรอเรือถอถุงก็คือเป็นรถที่เป็นพาหนะนะคะถ้ารอเรือกับดอเด็กก็คือเป็นการรถที่เป็นรถน้ำนั่นเองนะคะใช้ต่างกันค่ะ อ่าฝึกอ่านไปหลายคำเลยนะคะวันนี้เรารู้จักคำแม่กดอยู่แล้วดังนั้นการบ้านวันนี้มีแปดข้อเขียนข้อหนึ่งถึงข้อแปดนะคะให้คนเก่งเติมคำแม่กดนะคะมาดูค่ะ จุดจุดลม ข้อสองตำจุดจุด ข้อสามชีจุดจุด ข้อสี่จุดจุดไฟ ข้อห้าจุดจุดเข้มข้อหกปลูกจุดจุด ข้อเจ็ดจุดจุดใต้ข้อแปดเหรียญจุดจุดมาดูคำที่ให้ค่ะมีคำว่าอะไรคะพืช รวด รถ บาท พัด รถ รถคนละรถกันนะคะอันนี้รถสอเสืออันนี้รถถอถุง วิทย์ ทิศโอ้โหง่ายมากค่ะมีมาให้แปดคำนะคะเป็นตัวเลือกนะคะไม่มีตัวไหนหลอกเลยคำไหนหาได้แล้วเราก็เติมเข้าไปนะคะเราก็จะเหลือคำที่เรายังไม่รู้นะคะลองเอาไปใส่ดูแล้วดูด้วยว่าเป็นคำที่มีความหมายหรือเปล่าคำก็ไม่ได้หามาจากไหนนะคะก็คือคำที่คุณครูพานักเรียนอ่านเองค่ะขอนักเรียนตั้งใจอ่านนะคะเขียนสวยๆทำให้ถูกทุกข้อพยายามทำด้วยตนเองก่อนทำไม่ได้แล้วค่อยถามคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันวันใหม่ค่ะบ๊ายบาย